สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ พบกับช่อง Happiness Tarot 369 ค่ะ หัวข้อคลิปวันนี้ข้อความด่วนจากจักรวาลนะคะ ถึงเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ ขอให้การเปิดไพ่ในครั้งนี้เป็นประโยชน์นะคะ เป็นแนวทางหรือเป็นคำตอบให้กับเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานตัวตนกันก่อนนะคะ ขออนุญาตคุณลูกครูบาอาจารย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะคะ มาดูพลังงานตัวตนกันก่อนนะคะ ลงทุนลงแรงค่ะ เป็นช่วงที่ เพื่อนๆอาจจะ มีการต้องแก้ไขปัญหาหรือว่าเจออุปสรรคนะคะ หรือเป็นการเริ่มต้นโปรเจกต์ หรือธุรกิจใหม่นะคะ ต้องมีการพิจารณาแก้ปัญหานะคะในแต่ละช่วง สันโดษนะคะ อยากที่จะแยกตัวบ้างนะคะ เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยการที่เรา ได้อยู่กับตัวเราเพียงลำพัง มันจะทำให้เราได้มีการทบทวนนะคะ เราอาจจะเห็น ปัญหาได้ชัดเจนขึ้น หรือเราอาจจะได้ตระหนักรู้ถึง ตัวเรานะคะว่าควรจะต้อง แก้ไขเพิ่มเติมเรื่องใดบ้างนะคะ เพื่อทำให้ เลือกทางที่ใช่สำหรับชีวิตเรามากยิ่งขึ้น และ เพื่อนๆบางท่านก็อาจจะมีการทำสมาธินะคะ เมื่อเราอยู่กับความสงบเราจะได้คำตอบนะคะ เป็นคำตอบที่ เป็นทางที่เหมาะสมด้วยนะคะ ทบทวนนะคะ เพื่อนๆอาจจะเจอหลากหลาย เรื่องราวนะคะ ทั้งเรื่อง การงานนะคะ หรือว่าเรื่องของการเงิน หรือเรื่องความสัมพันธ์ อาจจะเข้ามาพร้อมๆกัน หรือว่ามีหลายเรื่องหลายราวที่จะต้องคิดพิจารณา และเพื่อนๆเป็นคนที่ไม่ได้ใช้อารมณ์นำนะคะ ก็ มีการเนี่ยค่ะ แยกตัวออกมานะคะ เพื่อที่จะไต่ตองพิจารณานะคะ ทบทวนนะคะ แล้วค่อยเลือกตัดสินใจว่าจะทำอย่างไร ปกป้องนะคะ มีการรักษาพลังงานตัวเองได้อย่างดีเลยนะคะ เก็บงำค่ะ เป็นคนที่มีภาวะของความเป็นผู้ใหญ่นะคะไม่ได้หมายถึงว่าต้องอายุมากนะคะ แต่หมายความว่า สิ่งใดที่รบกวนจิตใจเพื่อนๆก็จะนำมาคิดทบทวนนะคะ หรือว่า มาหาวิธีนะคะ ว่าจะเดินต่อไปยังไง ครูใหญ่ค่ะ มีความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็ มีความเข้าอกเข้าใจผู้คนรอบข้างด้วย แล้วเพื่อนๆก็ชอบช่วยเหลือด้วยนะคะ มีใจเมตตา เพราะฉะนั้น เพื่อนๆจะเป็นที่รักนะคะ ของคนรอบข้างเลย แรงดึงดูดค่ะ รู้วิธีที่จะไม่รับ คำพูดที่ toxic หรือเหตุการณ์หรือการกระทำของบุคคลที่ทำให้เราจิตตกเนี่ย เพื่อนๆจะเคลียร์ได้ มีภาวะที่สมดุลนะคะในชีวิตนะคะ เพราะเคลียร์เรื่อง toxic หรือเรื่องลบได้ ดังนั้น ตัวเพื่อนๆเองเนี่ยอยู่ในสนามพลังงานด้านบวกนะคะ ก็จะสามารถดึงดูดนะคะ เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตของเพื่อนๆได้นะคะ ทรงพลังค่ะ เพื่อนๆมีความเข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจนะคะ เป็นช่วงที่สามารถดึงพลังข้างในของตัวเองขึ้นมาได้ ดูกันต่อเลยนะคะ ข้อความด่วนจากจักรวาลถึง เพื่อนๆนะคะ ลองมาดูกันค่ะ จักรวาลส่งข้อความใดถึง เพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปในวันนี้บ้างนะคะ Page of Wands นะคะ เป็นคนที่มีแรงบันดาลใจนะคะ มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นคนเก่งในการที่จะทำงาน รู้จักวางแผนนะคะ รู้จักที่จะคิดวิเคราะห์ แล้วก็มีวิธีแก้ปัญหานะคะ ที่ได้ที่ดีเลยนะคะ ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูค่ะ The Star ค่ะ เป็นช่วงที่ เพื่อนๆได้มีการเลื่อนระดับพลังงานด้วยนะคะ อาจจะ เมื่อสักครู่ที่เราเปิดกันไปนะคะ พลังงานตัวตน บางท่านมีการทำสมาธิ แล้วก็ เพื่อนๆมีวิธีปกป้องพลังงานตัวเองนะคะไม่ปล่อยไหลไม่ทำให้เรื่อง toxic เนี่ยมาดึงพลังงานดีๆของเพื่อนๆไปนะคะเพราะนั้นพลังงานของเพื่อนๆเนี่ยมีการเรียกว่า เลื่อนระดับนะคะ เรียกว่าช่วงนี้เพื่อนๆมีออร่าเลยล่ะค่ะ นะคะการ มีแสงในตัวนะคะแล้วงานที่ออกมาเนี่ยก็เป็น ที่โดดเด่น นะคะ Four of Wands นะคะ ในด้านการงานเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้านะคะอาจจะมี เพื่อนหรือมีทีมหรือมี partner นะคะ หรือ ธุรกิจของเพื่อนๆเนี่ย กำลังมีความมั่นคงนะคะแล้วก็ก้าวหน้าขึ้น มีการขยายสาขา หรือสำหรับ ท่านที่ทำงานออฟฟิศนะคะก็มีความมั่นคง และยังบ่งบอกถึงความสุขในครอบครัวได้ด้วยนะคะเป็นช่วงที่ครอบครัวมีความปองดองเข้าอกเข้าใจกันดีค่ะ อันนี้ธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูนะคะได้นะคะ Queen of Wands นะคะ เพื่อนๆเป็นคนที่ โดดเด่นเรื่องงานมากเลยค่ะนะคะเพราะขึ้นทั้งเพจทั้ง Queen เลย เป็นคน ที่มีเป้าหมายในชีวิตนะคะแล้วก็มีแรงบันดาลใจหรือว่ามีไฟในตัวอย่างต่อเนื่องเลยถึงแม้จะเจออุปสรรคปัญหาเพื่อนๆก็ท้อได้ไม่นานนะคะก็จะฮึดสู้ขึ้นมาและดึงพลังหรือดึงศักยภาพของตัวเองออกมาได้อย่างเต็มที่ เพื่อนๆไม่เคยที่จะ หยุดนานนะคะอาจจะพักสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เด้งตัวเองขึ้นมานะคะผลักดันตัวเองนะคะเข้าสู่เส้นทางจนเพื่อนๆเนี่ย บรรลุวัตถุประสงค์ เพราะฉะนั้นงานด้านการงานของเพื่อนๆมีความโดดเด่นมากเลยนะคะ มีเทคนิคมีกลยุทธ์ในการแก้ปัญหาในการบริหารเวลาในการบริหารคนมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็จะมีโอกาสเติบโตนะคะขยับขยายมากขึ้นนะคะ Queen of Cup ค่ะ เป็นคนที่มี จิตใจเมตตานะคะ เป็นคนใจดี แล้วก็ มีความสุขในตัวนะคะ รักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ เพราะว่าได้ผ่านประสบการณ์มา มากมาย ทำให้ได้เรียนรู้นะคะว่า ตัวเราเองนั้น มีความสามารถ นะคะ ชอบอะไรไม่ชอบอะไร แล้วก็ หาตัวเองจนเจอนะคะ แล้วความที่เป็นคนจิตใจดีเนี่ยนะคะ ชอบช่วยเหลือ ก็ทำให้เพื่อนๆเนี่ยมีพลังงานที่ดี มีความเป็นแม่นั่นเองนะคะ ธาตุน้ำนะคะ กรกฎมีนพิจิกค่ะ Knight of Wands นะคะ โดดเด่นเรื่องงานจริงๆเลยนะคะ มีความ กล้าหาญมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ลงมือกระทำค่ะ เพื่อนๆบางท่านก็อาจจะมีแพลนได้เดินทางด้วยนะคะ ซึ่งถ้าเป็นงานที่มีการเดินทางก็จะยิ่งนำความสำเร็จมาให้กับเพื่อนๆนะคะ Eight of Pentacles ค่ะ เพื่อนๆมีเกณฑ์จะได้รับโชคด้วยนะคะ หรืออาจจะได้รับข่าวดี หรือได้รับรางวัลนะคะ ธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรค่ะ Eight of Swords นะคะ 8 ดาบนั่นเอง กำลังอยู่ในสภาวะที่มืด8ด้านนะคะ มี เรื่องบางเรื่องที่ยังหาทางออกไม่ได้ หรืออาจจะเป็นลักษณะ เหมือนโดนบังคับนะคะ หรือถูกพันธนาการ นะคะ แล้ว เป็นไปได้ว่าอาจจะ เกิดลักษณะเหมือนคิดวนนะคะ มันก็เลยยังหาทางออกไม่เจอนะคะ อันนี้ธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมค่ะ Seven of Swords นะคะ เป็น คนที่มีการรักษาพลังงานของตัวเองได้นะคะ ปกป้องพลังงานตัวเองได้ Strength ค่ะ มีจิตใจเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวนะคะ แล้วมีศิลปะในการสื่อสารที่ดี มีจิตวิทยาในการจูงใจคนด้วย เป็นคนมีสติปัญญาเฉียบแหลมนะคะ แล้วก็ใช้ สติปัญญามากกว่าจะใช้กำลังนะคะ ความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยว แล้วก็ใช้สติปัญญาของเพื่อนๆเนี่ยค่ะ จะทำให้ เพื่อนๆสามารถที่จะเคลียร์ Ace of Swords ได้ในที่สุดนะคะ ไพ่ใต้สำรับนะคะ Nine of Swords แน่นอนเลยค่ะ ด้วยความที่เป็นคน กล้าหาญนะคะ แล้วก็ เรียกว่ามีพลังในตัว นะคะ จะ มีการทบทวนนะคะ แล้วก็ รู้ใจตัวเองนะคะ ว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรเนี่ยค่ะ Queen of Cup เพราะฉะนั้น เพื่อนๆไม่ได้ใช้อารมณ์นำอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่มี strength ก็คือ มีสติปัญญาเฉียบแหลม แล้วก็มีเทคนิคในการที่จะ วิเคราะห์สถานการณ์นะคะ มีจิตวิทยาในการที่จะ ครองใจคนด้วยนะคะ มีการสื่อสารที่ดีด้วย ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆแก้ปัญหาได้อย่างแน่นอนนะคะ มีทั้ง Nine of Swords แล้วก็ Nine of Wands นะคะ เก่งในเรื่องงานด้วย แล้วก็การตัดสินใจแก้ปัญหาอย่างเด็ดเดี่ยวนะคะ ตัดได้ ดังนั้น อุปสรรคที่เจออยู่นะคะ หรือความไม่สบายอกสบายใจ หรือมืดแปดด้านเนี่ย เพื่อนๆแก้ปัญหาได้อย่างแน่นอนค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่ม ไพ่ นางฟ้ากันสักนิดนะคะ Angel Answer ค่ะ เวทนะคะ นางฟ้าแนะนำว่า บางสถานการณ์นะคะที่เรายังไม่แน่ใจหรือว่ายังได้ข้อมูลไม่มากพอเนี่ยอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะคะให้รอก่อน นะคะลองดูสถานการณ์ให้ชัดเจนก่อนนะคะ Big Happy Change ค่ะ เยี่ยมเลยนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะครั้งยิ่งใหญ่แล้วก็นำความสุข มาให้กับเพื่อนๆนะคะ Within the next few weeks ว้าว ในเวลาไม่นานนะคะ ในช่วงอาทิตย์นะคะ ระยะเวลาไม่เกิน1อาทิตย์ You are ready ค่ะ พลังงานเพื่อนๆเต็มเปี่ยมนะคะ พร้อมแล้วนะคะ พร้อมที่จะเดินหน้า พร้อมที่จะลุยต่อนะคะ Don't stop ค่ะ เพราะฉะนั้นมั่นใจ เชื่อใจในตัวเองแล้วไปต่อได้เลยค่ะ ค่ะ ครบถ้วนบริบูรณ์นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เขียนคอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้ สวัสดีค่ะ